สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับประโยคความซ้อน ครับเรามาดูกันนะครับ ประโยคที่มีส่วนขยายเป็นประโยค ก็คือประโยคความซ้อนนะครับ ซึ่งการขยายประโยคมีอยู่ด้วยกัน 3 วิธีก็คือ 1 นะครับ การขยายด้วยคำ 2 คือการขยายด้วยวลี และ 3 นะครับก็คือการขยายด้วยประโยค การขยายส่วนต่างๆของประโยคด้วยประโยคนะครับ นักภาษาศาสตร์ในสาขาของภาษาไทย จัดให้เป็นประโยคความซ้อนครับ ต่อมาเรามาดูนะครับ องค์ประกอบของประโยคความซ้อนนะครับ ประโยคความซ้อนมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกัน 2 ส่วนก็คือ 1. จะเป็นประโยคหลักนะครับ หรือมุขประโยค มุขประโยคหรือประโยคหลักเนี่ยก็คือประโยคความเดียวนะครับ ที่ทำหน้าที่เป็นประโยคหลักที่จะมาถูกขยายอีกทีหนึ่ง ส่วนที่2นะครับก็คือประโยคย่อย หรืออนุประโยค ก็คือประโยคความเดียวที่ทำหน้าที่ในการขยายประโยคหลักนั่นเอง ต่อมานะครับเรามาดูตัวอย่างการแยกประโยคความซ้อนกันนะครับ ประโยคที่ 1 เพชรซึ่งมีรอยร้าวย่อมไร้ค่า มาดูกันครับว่า ประโยคนี้เป็นประโยคความซ้อนอย่างไร ซึ่งประโยคความซ้อนนะครับ จะมีลักษณะก็คือ จะมี2ประโยคอยู่ในประโยคเดียว และจะมีคำคำหนึ่งซึ่งเป็นคำเชื่อม เพชรซึ่งมีรอยร้าวย่อมไร้ค่า มาดูประโยคแรกนะครับ ประโยคแรกก็คือเพชรย่อมไร้ค่านะฮะดูนะครับ ประโยคที่2เพชรมีรอยร้าวนี่เพชรมีรอยร้าวนี่นะครับ ก็คือเพชรย่อมไร้ค่า กับอีกประโยคนึงก็คือเพชรมีรอยร้าว มีคำที่มาเชื่อมก็คือคำว่าซึ่ง คำว่าซึ่งนี่นะครับจะเป็นคำที่นำมาเชื่อมก่อนที่จะมีประโยคย่อยนะครับ ที่จะมาขยายประโยคหลักเห็นไหมครับ เพชรมีรอยร้าวย่อมไร้ค่านี่ต่อมานะครับพญาพิชัยต่อสู้กับพม่าจนดาบหักมาดูครับ ประโยคแรกก็คือพญาพิชัยนะครับ ต่อสู้กับพม่า ประโยคที่2ดาบหักหรือพญาพิชัยดาบหักนี่ก็จะมีคำว่าจนเนี่ยนะครับ เป็นคำเชื่อมเพื่อขยายประโยคหลักก็คือพญาพิชัยต่อสู้กับพม่าจนเป็นคำเชื่อมดาบหักเป็นส่วนขยายนั่นเอง ต่อมา เรามาดูชนิดของประโยคความซ้อนกันครับ ชนิดแรกนะครับก็คือ นามานุประโยค นามานุประโยคนะครับก็คือ ประโยคนะครับที่เป็นประธานหรือกรรม ที่มีโครงสร้างแบบประโยค หรือส่วนขยายคำนาม ที่ไม่มี ประพันธสรรพนาม มีโครงสร้างแบบประโยค ฟังดูแล้วอาจจะงงๆ ในส่วนนี้นะครับเราจะต้องศึกษาในเรื่องของ หลักภาษาไทยนั่นเองมาก่อนนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ศึกษานะครับ ก็แนะนำให้ไป หาความรู้ในเรื่องของนะครับนี่ประพันธสรรพนามนี่นะครับ มาเรามาดูตัวอย่างของ ประโยคความซ้อนชนิดแรกก็คือนามานุประโยคกัน ตัวอย่างนะครับก็คือนี่เลย การแสดงนี้นายแก่นแสดงบทคนร้ายถูกใจคนดู เรามาดูกันครับ ประโยคหลักก็คือ การแสดงนี้ นะครับ นี่การแสดงนี้ ถูกใจคนดู ส่วน ประโยคขยายนะครับ ประโยคที่มาขยายประธานหรือขยายประโยคหลักก็คือ นายแก่นแสดงบทคนร้ายนั่นเองนะครับ ต่อมา นี่ ตัวอย่างที่สองแม่ถนอมได้ยินข่าวนายเสริมจะมา ประโยคหลักก็คือแม่ถนอมได้ยินข่าว ประโยคขยายนะครับก็คือนายเสริมจะมานี่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ นามานุประโยค เป็นประโยค ที่ประธานหรือกรรมมีโครงสร้างแบบประโยคนะครับ หรือส่วนขยายคำนามที่ไม่มีประพันธสรรพนามมีโครงสร้างประโยคนั่นเอง เรามาดู ชนิดที่2นะครับ คุณานุประโยค ก็คือประโยคที่มีประโยคย่อยนะครับทำหน้าที่วิเศษขยายนามหรือสรรพนามในประโยคหลัก ใช้ประพันธสรรพนามนะครับ นี่ประพันธสรรพนามก็คือนี่นะครับ คำว่าที่คำว่าซึ่งคำว่าอันมาเป็นตัวเชื่อมนั่นเอง มาดูตัวอย่าง นายเสริมพี่ชายของนายถนอมที่อยู่นนทบุรีจะมาพักด้วย ประโยคหลักก็คือ นายเสริมนะครับ พี่ชายของนายถนอมจะมาพักด้วยนี่จะมาพักด้วย ประโยคย่อยนะครับ ที่มาขยายประโยคหลักก็คือพี่ชายของนายถนอมนี่พี่ชายของนายถนอมอยู่นนทบุรี นะครับ ก็คือเมื่อนำสองประโยคนี้มารวมกันก็จะได้ประโยคนายเสริมพี่ชายของนายถนอมอยู่ที่อยู่นนทบุรีจะมาพักด้วย ก็คือประโยคนี้นะครับ ก็จะมีคำประพันธสรรพนามก็คือคำว่าที่นี่ครับ มาเป็นคำเชื่อมนั่นเอง ต่อมา ประโยคความซ้อนนะครับ การขยายประโยคความซ้อนชนิดที่ 3 ก็คือ วิเศษคุณานุประโยค ก็คือประโยคนะครับที่มีประโยคย่อยทำหน้าที่วิเศษขยายกริยาหรือขยายวิเศษในประโยคหลัก มาดูตัวอย่างครับ นายศักดิ์ชกนายเล็กก่อนนายเล็กจะได้ป้องกันตัว ประโยคหลักก็คือ นายศักดิ์ชกนายเล็กนะครับ ส่วนประโยคย่อยก็คือ นายเล็กจะได้ป้องกันตัว ซึ่งจะมีคำว่าก่อนนะฮะมาเป็นคำเชื่อมระหว่างประโยคหลักและประโยคย่อยนี่นะครับ ก็คือประโยคที่มีประโยคย่อยนะครับ ก็คือประโยคย่อยก็คือนายเล็กจะได้ป้องกันตัวนะครับทำหน้าที่เป็นวิเศษนี่ขยายประโยคหลักนี่นะครับ เป็นวิเศษขยายประโยคหลักนั่นเองนะครับสำหรับนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าท่านที่เข้ามาชมทุกท่านนะครับ จะได้ความรู้ในเรื่องของประโยคความซ้อนแล้วก็ชนิดของการขยายประโยคความซ้อนนะครับ ที่จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ ถ้าเป็นนักเรียนก็อาจจะมีประโยชน์ในเรื่องของการเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะครับ ซึ่งจะสามารถแยกชนิดของประโยคความซ้อนได้นะครับ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อาจจะไปเห็นประโยคต่างๆ ก็จะได้รู้นะครับว่าโอ้ประโยคที่เห็นเนี่ยชนิดนี้จะเป็นประโยคความซ้อนนั่นเอง วันนี้ก็กับผมนายบุษรีจันดีขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ